ใช่ดิ
โอเคทุกคนตอนนี้เพื่อนผมก็เข้ามาในเกมแล้วอ่าแล้วเพื่อนผมอยู่ไหนเนี่ย
ทำไม
แป๊บแป๊บ
ไฟหายแป๊บนึงผมปรับไฟอยู่มันมืดครับมันมืดท่านผู้ชม
หา หาหาเพื่อนก่อน หาเพื่อนอยู่หาเพื่อนอยู่แป๊บแป๊บแป๊บ
ทุกคนมันมืดทำ
มึงไปไหน
โอเคทุกคนเพื่อนผมก็มาแล้วกว่าจะบินมาได้เนี่ยหาตั้งนานเลย
โอ้ยพ่อมึงอะเย็ดแม่
เดี๋ยวเพื่อนน้องกูยังเล่นได้เลยบินหากันทั่ว
แล้วมึงไปไหนแล้วเนี่ย
กูจะมานอนที่บ้านมึงไปนอนใต้น้ำทำไม
ไม่ไปไม่ไป ไม่ไป
เอ้า ใครมาเรียกบ้านกู
เฮ้ย
นี่ไม่ใช่บ้านกูนะนี่ไม่ใช่บ้านกูนะอันนี้บ้านน้องกู
อ้าวบ้านกู
อ้าตกน้ำ
ไปด้วยอ้าช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับผมตกน้ำครับ
แล้วจะเข้าไปในน้ำทำไมฮะ
มามามา
บินมาเลยบินมาเลย
โอเคไปตามดูมันก็ได้นะ
เออ
มืดทำไมมืดจังวะ
บินมาที่ที่นี่
เดี๋ยวทุกคนครับผมขอปรับแสงก่อนครับทุกคน
แป๊บ
โอเคผมปรับผมปรับแสงเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม
โอ้ตามมาเลยโอ้ตามมา
โอ้ได้ได้ได้
ตามมา เออ
ได้
ลวก
อืม
เข้าบ้านเลยเข้าบ้านเข้าบ้านอันนี้บ้านน้องกู
อุ้ยเหี้ย
โอเค อย่าไปยุ่งกับมัน
มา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 กันเถอะ
อันนี้กูสร้างบ้านให้น้องกู
มาเลยมาเลย
เอ้า มีผี อ้ามีผีหนีก่อนละ โอ๊ตมีผีดีอ่ะ
ไม่เอาอย่าเล่นไอ้เหี้ย
แป๊บนึงไปหาบ้านหลังอื่นก่อน
ไปดูมึงไปไหน
ก็มานอนที่บ้านหลังอื่นไงเพราะว่าบ้านนั้นไม่ผีเอาแล้วโฆษณาอีก เฮ้ยแป๊บนึงขอตัดคลิปครบ เอ้า
บอก บอกท่านผู้ชม
แป๊บ มาต่อเลยครับเอาโอ๊ตเด้งแป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อนเด้งแป๊บนึง
ครับ
เออ โอเคโอ๊ตมาแล้วโอ๊ตมาแล้วจะสองนาทีแล้วในคลิป
โอเคครับท่านผู้ชม
โฆษณาอีกแล้ว
โอ้ท่านผู้ชมผมขอผมขอคำหนึ่งไอ้โฆษณาเหี้ย
คุย โฆษณาเวนหรือเปล่า
มาเปิดมึงถ่ายคลิปดิ
ทายโยวี คลิปนี้ก็จะมีคำหยาบคายเยอะเลยนะเพราะว่าอันนี้
ผม
เล่นกับเพื่อนครับเล่นกับเพื่อน ใครเนี่ยมาปิดไฟที่ร้านเนี่ย
ผมไม่ได้ปิด
เอาแล้วใครปิด
กูไม่ได้ปิดโอเค ผมไม่รู้ครับผมครับ
อ๋อลืมไปยังไม่ได้เปิดไฟนี่หว่า
ผมไม่อยากจะมีคำหยาบ ควรผู้ปกครองให้คำแนะนำอย่าให้ลอกเลียนแบบเด็ดขาด
คลิปนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชม
วิจารณญาณ
จักรยานเหรอ
ไม่ใช่คลิปผี ไอ้เหี้ยไม่ใช่คลิปผีค่ะ
เออ คลิปผีนะคลิปผีคลิปผีเป็นแบบนี้นะ
ทุกคนครับทำไงดี ผมหาเพื่อนผมไม่เจอ
เอาก็ซ่อนอยู่ในนี้ไงแล้วแกบินไปไหน
ก็มันแบบนี้
แกก็บินหาซ้ำเด็กเจอดิ แกก็มาหาฉันดิ
ฉันอยู่ตรงนี้เพื่อน
เริ่มซ่อนแอบกัน
ไม่เอา
ออก map
กูไม่อยากเล่น
ออก map
อ้าว
แล้วเปลี่ยน map เป็น survival
อ่าได้
แล้วก็มาฆ่าฉัน ฉันมีดาบแล้วก็มีเพชร
ไม่
แกวิ่งมาฆ่าฉันเลย ฉันมีเพชร ฉันมีดาบ
กูไม่มีเหี้ยอะไรเลย
แกก็มาหาฉันให้เจอนะ
ออกแมปก่อนได้ไหม
ฮะ
กูขอเอาของก่อนดิ
เออ
เอาของก่อนขอเอาของก่อน ขอเอาของแป๊บมันแต่เปลี่ยนเป็นอันนั้นอะที่มันดีๆอะ
เคทีมันนะ
ใช่ครีเอทีฟก่อน
แป๊บนึง
กดเลย
ขอให้เพื่อนหาของก่อนนะ โอเค เริ่มหาได้ นับ นับ
ผมยังไม่ได้หาเลย
นับ หนึ่งถึงสิบโอเค
แป๊บนึงแป๊บนึง ขอใส่ของก่อน
รู้แหละใส่ของใส่ของอะไรอ่ะ
เอาใส่ของของ